สวัสดีครับวันนี้รายการใครใครก็เข้าครัวกลับมาพบกับใหม่อีกแล้วนะครับวันนี้ใหม่มีเมนูเป็นอาหารว่างนะครับซึ่งมีชื่อเรียกว่าเรไรหน้าปูปกติเราจะเห็นเรไรแบบหวานนะครับแต่วันนี้จะเป็นเรไรแบบคาวเดี๋ยวเราไปพบกับเครื่องปรุงแล้วก็วิธีการทำเรไรหน้าปูกันเลยครับ สำหรับส่วนผสมของเรไรหน้าปูนะครับจะประกอบด้วย2ส่วนคือส่วนผสมของตัวแป้งเรไร จะประกอบไปด้วยแป้งข้าวเจ้า น้ำเปล่า หางกะทิ หัวกะทินะครับสำหรับนวดกับแป้งเมื่อกวนเสร็จนะครับแล้วก็แป้งเท้ายายม่อมเดี๋ยวเราไปพบกับส่วนผสมที่2คือส่วนผสมของหน้าปูกันครับ สำหรับส่วนผสมที่2คือส่วนผสมของหน้าปูนะครับจะประกอบไปด้วยผักกาดหอม กะทิสดอันนี้ใหม่ก็จะเอาหัวกับหางนะครับมารวมกันนะครับโดยให้ปริมาณหัวเข้มข้นกว่า เนื้อปูนึ่งสุก กระเทียมเจียว ถั่วทองป่น น้ำมะขามเปียก น้ำตาลปี๊บ เนื้อกุ้งสับ หอมแดงเจียว น้ำมันพืช ซีอิ๊วขาวหรือเราจะแทนด้วยน้ำปลาก็ได้นะครับ แล้วก็น้ำมันพริกเจียวหน้า น้ำมะกรูด เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับของการทำตัวเรไรหน้าปูเนี่ยใหม่ทำตัวแป้งก่อนคราวนี้เนี่ยใหม่ทำการลัดขั้นตอนเนาะเพื่อท่านผู้ชมจะได้เข้าใจง่ายขึ้นโดยปกติเนี่ยเราต้องผสมแป้งในโบว์ถูกไหมครับแล้วก็มาทำเทใส่ในกระทะแล้วก็กวนแต่คราวนี้เนี่ยใหม่ทำใส่ในกระทะเลยเพราะถ้าเราใช้แป้งใหม่แล้วก็สดสะอาดเนี่ยครับมันจะไม่มีพวกฝุ่นอะไรลงไปนี้ให้เราเตรียมกระทะจะเป็นกระทะทองก็ได้หรือว่าเป็นกระทะเทฟลอนแบบนี้ก็ได้นะครับอย่าเพิ่งเปิดไฟนะครับใส่ตัวแป้งข้าวเจ้าลงไปก่อนนะครับ ตามด้วยแป้งเท้านะครับแป้งเท้ายายม่อม แล้วก็ น้ำเปล่าครับ อย่าเพิ่ง ใส่น้ำหมดเราต้องค่อยๆใช้มือนี่นะครับนวดให้แป้งกับน้ำเนี่ย มัน ละลายเข้ากันกลายเป็นน้ำแป้งนะครับสาเหตุที่ใช้มือเนี่ยส่วนหนึ่งคือมือนะครับเวลาเราโดนเม็ดแป้งเนี่ยมันก็จะได้รู้ว่าแป้งตัวนี้เนี่ยมันละลายเข้ากันหรือยังเพราะเนื่องจากแป้งเท้าเยม่อมนะครับเขาจะมีลักษณะเป็นเม็ดถ้าเราไม่ได้นำมาตำหรือนำมาบดก่อนนะครับให้กลายเป็นผงเนี่ยเราต้องใช้วิธีนี้นะครับ ตอนนี้เรายังไม่เปิดไฟนะครับมันก็ยังไม่อันตรายวิธีนี้นะครับเราว่าใหม่ว่าง่ายดีท่านผู้ชมสามารถทำได้โดยที่เหมือนหนึ่งมันทุ่นแรงเราได้ไม่ต้องล้างภาชนะหลายรอบนะครับ หลังจากที่พอตัวแป้งนะครับกับน้ำเนี่ยมันเริ่มเหนียวเข้ากันนะครับ ก็ค่อยๆใส่น้ำลงไป เราจะแบ่งใส่น้ำสักประมาณ3ช่วงก็ได้ครับ เรไรทุกคนก็สงสัยนะโดยปกติเนี่ยเราเห็นเป็นขนมหวานถูกไหมครับมันจะกินกับมะพร้าวทินทึกขูดฝอยกินกับน้ำตาลทรายคลุกงาคั่วนะครับแล้วก็มีกะทิสดราดหน้าเนาะแต่วันนี้เนี่ยมันจะเป็นเรไรแบบคาวเป็นเรไรแบบหน้าปูนะครับก็เป็นอีกเมนูหนึ่งที่มันเป็นอาหารว่างที่มีมานานนะครับประมาณรัตนโกสินทร์ตอนต้นได้เนาะ แล้วก็นี่นะครับ หลังจากที่ตัว แป้งนะครับเริ่มละลายเข้ากับน้ำแล้วเนี่ยเดี๋ยวใหม่ก็จะใส่น้ำจนหมดเลยคราวนี้ นะครับ หลังจากนั้นขาดไม่ได้เลยนะครับอันนี้คือหางกะทิ เราใช้หางกะทินะครับในการผสมลงไปในแป้งลงไปในน้ำแป้งนี้นะครับแต่เราจะเว้นนี่ครับหัวกะทิเอาไว้เพราะหัวกะทิเนี่ยเดี๋ยวหลังจากที่พอเรากวนแป้งเสร็จแล้วใช่ไหมครับเราจะนำหัวกะทินี่นะครับมานวดกับแป้งเพื่อให้แป้งเนี่ยมีความนุ่มความหอมมากยิ่งขึ้นแต่ตอนนี้นะครับใหม่ก็จะเริ่มเปิดไฟแล้วเดี๋ยวเราจะกวนแป้งด้วยไฟประมาณไฟกลางนะครับไม่เกิน10 นาทีเราก็ได้ตัวเนื้อแป้งที่เรากวนแล้วครับ หลังจากที่เรากวนนะครับไปได้สักพักหนึ่งเห็นไหมครับว่าตัวน้ำแป้งเนี่ยเริ่มจับเป็นก้อนแป้งแล้วจะรู้ได้ไงว่าเริ่มใช้ได้แล้วนะครับตัวแป้งนะครับเขาจะล่อนออกจากขอบกระทะสามารถกลิ้งได้หมดถือว่าใช้ได้แล้วเราก็จะนำขึ้นมานวดกับหัวกะทิที่ใหม่บอกแล้วเราก็จะไปกดใส่พิมพ์เรไรนะครับเพื่อที่จะนำไปนึ่งรู้ไหมครับว่าทำไมถึงต้องใช้ไฟกลางเพราะว่าหนึ่งคือเขาทำให้แป้งนะครับมีลักษณะเป็นเนื้อที่แบบใสขึ้นถ้าเราใช้ไฟอ่อนเนี่ยแป้งออกมาที่นึ่งจะไม่สวยนะครับ ตอนนี้เห็นไหมครับเริ่มจับเป็นก้อนแล้ว เห็นไหมครับว่ามันจะเริ่มกลิ้งจากขอบกระทะได้จนหมดแล้วเดี๋ยวใหม่จะกวนจนมันแห้งนิดหนึ่งอย่างที่บอกแล้วก็นวดกับหัวกะทินะครับ หลังจากที่นะครับเรากวนแป้งแล้วนี่นะครับคือลักษณะแป้งที่ได้รอให้มันร้อนนะครับให้มันเริ่มอุ่นนิดนึงนะครับเราก็ใช้ตัวหัวกะทิเนี่ย ค่อยๆซับลงไปแล้วก็แตะที่มือมือนี่พยายามล้างให้สะอาดนะครับ แล้วคนจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมทำสีอื่นได้ไหมได้นะครับอันนี้มันเป็นสีเบสิกที่สุดแบบโบราณที่ใหม่ทำก็คือใช้ตัวกะทิในการทำกับแป้ง ถ้าอยู่ทางบ้านนะครับผู้คนก็ท่านผู้ชมก็สามารถเป็นน้ำใบเตยก็ได้น้ำอัญชันก็ได้นะครับก็จะทำให้สีมีมากยิ่งขึ้น นี่ครับค่อยๆใช้สันมือนะครับนวดแล้วก็ดันเข้าไป อาจต้องทนร้อนนิดนึงนะครับ นี่นะครับ ทำอย่างนี้ครับเรื่อยๆจนเนื้อแป้งเนี่ยเขาเนียนแล้วก็ไม่ติดมือเดี๋ยวเราก็จะแบ่งแป้งอย่างนี้นะครับเป็นก้อนกลมๆปั้นไว้นะครับประมาณสักเหรียญ5บาทถึง10บาทเดี๋ยวจะนำไปใส่ในพิมพ์เรไรกดแล้วก็นำไปนึ่งครับเดี๋ยวตอนนี้ใหม่ขอนวดตัวแป้งให้เข้ากันสักครู่นึงนะครับ หลังจากที่เรานะครับได้ก้อนแป้งแบบนี้นะครับอย่างที่ใหม่บอกเราก็บีมาเวลาการบีแป้งให้บีจากด้านข้างบนใช่ไหมครับมันโดน ลมข้างบนแล้วมันจะทำให้มันเย็นมันจะง่ายนะครับ เราก็ปั้นเป็นก้อนกลมๆลักษณะประมาณเท่านี้นะครับ เสร็จแล้วปุ๊บนะครับนี่คือพิมพ์เรไรขาดไม่ได้เลยถ้าจะทำขนมเรไรนะครับหรือเรไรหน้าปูเนี่ยก็ต้องมีพิมพ์เรไรหาซื้อได้ตามร้านที่ขายอุปกรณ์เบเกอรี่สมัยนี้นะครับก็จะมีของโปรโมทก็จะเป็น DK นะครับมีขจรศักดิ์มีตั้งจิบเสงนะครับแถบพระนครนะครับก็จะมีขาย เราก็นำตัวนี้นะครับใส่เข้าไป ในนี้วางบนแป้นนะครับ แล้วปิดแล้วกดนะครับตอนกดเนี่ยนี่นะครับพยายามใช้ส้อมตะล่อมให้เขาเป็นรังของตัวแบบเรไรที่เขาเรียกเรไรนะครับเพราะว่าเขาบอกลักษณะเส้นเนี่ยเหมือนตัวรังของตัวไรนะครับเขาเลยเรียกเรไร หรือรังไรก็ได้นะครับ จนเรามันหมดก้อนเนี่ยนะครับ เราพยายามตะล่อมให้เขาเป็น ก้อนนี้ไว้ ใหม่ก็จะใช้ตัวมีดปาดนะครับแล้วก็ใส่ในถาดไว้ เดี๋ยวใหม่ทำอย่างนี้ครับจนหมด แล้วเดี๋ยวเราจะนำไปนึ่งครับแล้วเราก็จะไปทำตัวหน้าปูแล้วครับ ครับนี่คือหน้าตาของตัวแป้งเรไรนะครับที่ใหม่ได้กดออกจากพิมพ์แล้ว นี้เดี๋ยวใหม่ก็จะตั้งน้ำนะครับในลังถึงหรือว่าซึ้งเนี่ยให้น้ำเนี่ยมันอยู่ประมาณสักเศษ3/4นะครับแล้วก็ใช้ไฟกลางถึงไฟแรงนะครับให้น้ำมันเดือดเรานะครับจะนำตัวเรไรนะครับแป้งเรไรเนี่ยไปนึ่งนะครับประมาณสัก3นาทีก็จะได้แล้วครับหลังจากที่พอเรานึ่งเสร็จเนี่ยครับใหม่จะไปทำตัวหน้าปูต่อครับ ขั้นตอนแรกนะครับของการทำตัวหน้าปูนะฮะเดี๋ยวใหม่อาจจะใช้ครกนะครับแล้วก็รูปครกเนี่ยเราจะแบ่งเนื้อปูนะครับเป็นครึ่งหนึ่งเนื้อปูก็คือเราไปนึ่งก่อนนะครับ คือครึ่งหนึ่งเนี่ยเราจะนำมา โขลกนะครับส่วนอีกครึ่งหนึ่งเนี่ยเราจะนำไปตอนที่เป็นผัดนะครับหลังจากใส่ปูเสร็จนะครับอันนี้เป็นกุ้งนะครับกุ้งนี้เราใส่หมดเลย นะครับ เดี๋ยวเราจะโขลกเนื้อปูกับเนื้อกุ้งเนี่ยนะครับให้มัน เข้ากันสักเล็กน้อยนะครับ ถ้าปูเนี่ยอยากให้มันมีเนื้อหน่อยถ้าหลายคนอยากได้มันดูมีปริมาณดูมี value นะครับเราก็ใช้ตัวกรรเชียงปูนะครับเนื้อปูที่แกะมันก็จะราคาสูงนิดนึงแต่ถ้าไม่ค่อยซีเรียสคือเราใช้เนื้อปูแดงก็ได้นะครับที่เป็นเศษปูเนาะ หลังจากที่เนื้อปูนะครับกับเนื้อกุ้งเนี่ยเริ่มเข้ากันนะครับ ใหม่ก็จะใช้อันนี้นะครับเป็นหอมเจียวหอมเจียวก็จะเช่นกันเราจะแบ่งมาครึ่งหนึ่ง ครับ กระเทียมเจียวนะครับครึ่งหนึ่งเช่นเดียวกัน แล้วเราก็จะโขลกนะครับที่เราต้องทำอย่างนี้เพราะว่าเขาทำให้ตัวเครื่องเนี่ยหอมก่อนนะครับแล้วก็เวลาผัดเนี่ยมันก็จะถึงเครื่อง เดี๋ยวใหม่นะครับก็จะขออนุญาตนะครับโขลกตรงนี้สักครู่หนึ่งเดี๋ยวเราไปพบกับขั้นตอนการผัดกันครับ ขั้นตอนแรกนะครับของการทำตัว เครื่องหน้าปูก็คือว่าเดี๋ยวเราจะตั้งกระทะนะครับแล้วก็ใส่กะทิลงไป กะทินี้ต้องกะเอานะครับยังไงเดี๋ยวท่านผู้ชมสามารถไปดูสูตรได้ในเว็บไซต์ของเรา ใหม่จะเคี่ยวกะทินะครับให้พอร้อนนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะนำเครื่องที่เราโขลกเนี่ยใส่ลงไปนะครับ ถ้าเราใช้หัวกะทิล้วนเนี่ยก็จะดีอย่างหนึ่งคือ มันทำให้แตกมันแล้วก็หอมแต่ว่าอันนี้เนี่ยใหม่เลือกใช้เอาหัวกะทิเนี่ยผสมกับหางกะทินิดนึงนะครับ ถ้าโดยปกติเขาจะทำหัวแยกไว้ส่วนหนึ่งแล้วก็หางไว้ส่วนหนึ่งนะครับ พอตอนนี้นะครับกะทิเราเริ่มร้อนแล้วนะครับ ให้นำเครื่องที่โขลกไว้เนี่ยใส่ลงไป มันจะเหนียวหน่อยนะครับต้องระวังนิดนึง ค่อยๆใช้ตะหลิวนะครับหรือไม้พายก็ได้ บี้ให้ส่วนผสมมันละลายนะครับ เดี๋ยวรอหลังจากส่วนผสมมันละลายนิดนึงเราก็เริ่มค่อยๆปรุงนะครับ หลังจากที่มันเริ่มแห้งนะครับเราก็สามารถนำกะทิเนี่ยเติมลงไปได้ เล็กน้อยนะครับ พอมันเริ่มสุกนะครับเราก็จะเริ่มปรุงรสนะครับนี้ปรุงรสเนี่ยก็คือว่ามันจะมีปกติมันจะมีตัว น้ำมะกรูดนะครับอันนี้แล้วก็เป็นน้ำส้มมะขามเปียกแต่ว่าถ้าเราใช้น้ำมะนาวก็ได้นะครับนี้ใหม่นะครับขอใส่น้ำมะกรูดลงไปก่อน ตามด้วยน้ำส้มมะขามเปียกนะครับ เรารอส่วนผสมมันเข้ากันสักเล็กน้อยนะครับ หลังจากนั้นนะครับอันนี้คนสงสัยว่ามันคืออะไรจริงๆนะครับอันนี้มันมาจากตัวที่มันเป็นน้ำมันพืชแต่ว่าเรานะครับเอาไปเจียวเข้ากับตัวพริกป่นนะครับจะเรียกพริกเจียวหน้าแล้วเราจะเอาเฉพาะน้ำมันเนี่ยออกมาเราจะใส่ตัวนี้เป็นขั้นตอน เป็นตัวสุดท้ายนะครับเพื่อจะทำให้ตัวของหน้าปูเนี่ยมันมีกลิ่นหอมนะครับ หลังจากที่น้ำมะกรูดนะครับกับน้ำส้มมะขามเปียกลงมานะครับอันนี้เป็น น้ำตาลปี๊บนะครับหรือน้ำตาลมะพร้าวก็ได้ เราก็บี้มันหน่อยนะครับ อันนี้ครับอันนี้เป็นซีอิ๊วขาว ถ้าเลือกใช้ซีอิ๊วขาวก็ดีอย่างหนึ่งคือกลิ่นมันจะไม่แรงมากนะครับแต่ถ้าสมมติว่าเราไม่โอเคเราชอบน้ำปลาก็ใส่น้ำปลาได้นะครับ ตอนนี้เราใช้ หลังของตะหลิวนี่นะครับบี้ให้ส่วนผสม มาละลายเข้ากันนะครับ เดี๋ยวเราจะเคี่ยวนะครับให้มันงวดเล็กน้อยนะครับสุดท้ายอย่างที่บอกคือว่าก็จะมีถั่วทองแล้วก็ตัวน้ำมันพริกเจียวหน้านี่นะครับมันก็ทำให้กลิ่นหอมมากยิ่งขึ้น ตอนนี้เครื่องปรุงเริ่มละลายแล้วนะครับใหม่ก็จะใส่ถั่วทองถั่วทองคือมาจากไหนมันมาจากถั่วเขียวนะครับที่เลาะเปลือกเป็นสีเหลืองแล้วนำไปคั่วแล้วเราก็นำมาบดนะครับ จริงๆมันก็อาจหาซื้อยากนิดนึงแต่ว่าถ้าใครที่เป็นตลาดเก่าๆเขาก็จะมีขายมันทำให้ตัวน้ำของ ส่วนผสมเนี่ยหอมมากยิ่งขึ้นนะครับ สุดท้ายครับก็เป็นน้ำมันพริกเจียวหน้า ไม่ต้องหมดนะครับนิดนึง แล้วเดี๋ยวเราก็จะปิดไฟแล้วเราไปพบขั้นตอนต่อไปครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับของการทำตัวเรไรหน้าปูคือการจัดเสิร์ฟนี่เวลาจัดเสิร์ฟเนี่ยนะครับมันเป็นคำๆฉะนั้นเราก็ควรจัดเป็นแบบ finger food ไปได้เลยนะครับ ผักกาดหอมนะครับเราเอามาปูลงที่ตัวก้นภาชนะก่อนเนาะ เสร็จแล้วนะครับก็ใช้ ตัว เรไรที่เราได้ทำไว้แล้วนะครับลงไป เวลาเสิร์ฟเขาก็จะราดตัวน้ำตัวที่เราทำหน้าปูเนี่ยลงไปเลยนะครับแต่ว่าไม่ต้องเยอะมากนะครับ เสร็จแล้วปุ๊บนะครับอันนี้ก็ที่เหลือก็จะมีอย่างที่ใหม่ได้บอกไว้ว่าข้างต้นมันจะมีพริกมีต้นหอมซอยมีตัวกระเทียมเจียวเราก็สามารถนำมาแต่งเพิ่มได้อีกนะครับ ไม่งั้นมันก็จะจืดไป อันนี้เป็นต้นหอมนะครับ ส่วนตัว นี้เป็นผักชีเดี๋ยวแม่เอาผักชีลงก่อนดีกว่า มันอาจจะเสียเวลานิดนึงนะครับแต่ว่ามันก็ทำให้ตัว เรไรหน้าปูเราน่ารับประทานยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็นี่ครับเป็นพริก ตัวนี้พริกนะครับมันจะเป็นพริกชีเป็นพริกขี้หนูแห้งแดงซึ่งอย่างที่ใหม่บอกตอนแรกว่าเราก็สามารถนำพริกตัวนี้เนี่ยมาทำเป็นพริกเจียวหน้าก็ได้หรือนำพริกป่นก็ได้แต่ใหม่เลือกใช้พริกตัวนี้เพราะว่าพอมันตัดเป็นเส้นเนี่ยมันจะมีความสวยกว่านะครับ แล้วก็มีกระเทียมเจียวอันนี้เราใส่เพิ่ม กระเทียมเจียวนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็มีหอมเจียวไม่ต้องเยอะเพราะว่าเราใส่เครื่องไปแล้วอันนี้เราแค่ตกแต่งนิดหน่อย เอาเนื้อปูนะครับวางสัก เล็กน้อยให้สีมันตัดกันนะครับ สุดท้ายนี้ครับน้ำมันที่เราเก็บไว้ก็คือตัวน้ำมันพริกเจียวหน้าเนี่ยให้มันเพิ่มความหอม เราก็เอาหยอดลงเล็กน้อยนะครับ นี่คือหน้าตาของตัวที่เป็น เรไรหน้าปูที่ใหม่ได้ทำเสร็จเรียบร้อยนะครับยังไงท่านผู้ชมนะครับก็สามารถไปดูวิธีการทำได้ที่เว็บไซต์ของเรานะครับที่ foodtravel.tv วันนี้ใหม่ลาไปก่อนสวัสดีครับ